สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่น Tom and Friends แล้วเราก็ไป แล้วมาถึงวันที่เราได้ตัวกระตุยแล้ว เราชอบตัวนี้มากเลยค่ะเพราะว่ามันน่ารักเราเคยเล่นไปทีหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ลบมัน อาจจะมีเสียงรบกวนที่เป็นพัดลมนิดหน่อยนะคะ เย้ เสียงก็จะประมาณนี้นะ เพิ่งตื่นได้ไม่นาน ออกมา ออกมา มันจะปวดห้องน้ำกันทุกคนไม่ได้นะ ดูโฆษ ทุกคนอยากให้เราดูโฆษณาไหมคะ หรือไม่อยาก ถ้าดูโฆษณาเราก็จะต้องตัดคลิปไปก่อนนะ เพราะว่า อืม มันขี้เกียจรอมากเลยอะทุกคน มันนานมาก ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เราไปแต่งตัวให้กระตุยกันดีกว่า นี่ น่ารัก เราชอบเสื้อนี้มากเลยทุกคน จะให้ทุกตัวเนี่ยแต่งตัวเป็นชุดนอนนะคะ เฮ้ย มีคนเข้าน้ำเสร็จแล้วทุกคน เข้าไปต่อ ไป ทำน้ำปั่นไป เราไม่ทำนะ โอ้ เสียงรถมาทุกคน ทุกคนได้ยินไหม อืม อุ้ย ขยะเต็มบ้านเลย แล้วว่าต้องให้มันมาทำความสะอาด สักนิดหนึ่ง ทอม ไปทำมันนู้น บอกให้มาทำความสะอาดดูสิทุกคนมาเล่น ไม่ได้สิ บางทีเราอาจจะลำเอียงนิดนึงนะ ลำเอียงไปทางที่กระต่ายมากกว่า ก็ขอโทษนะคะที่ลำเอียง ที่ฝนตกทอมเข้ามาก่อนเดี๋ยวทอมป่วย ทอมป่วยแล้วมันหาเรื่องให้ใส่ตัวเรา เข้าน้ำนานมากทุกคน เข้าไปทำอะไรอ่ะ นานมาก รอให้ฝนหยุดตกก่อน แล้วก็พาทอมกลับไปที่เดิม ไปทอม ฝนหยุดตกแล้ว เล่นปราสาท เล่นสร้าง เรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อทรายเหรอ เราชอบเล่นเกมพวกนี้มากเลยนะ มันสนุกมาก แต่บางทีมันก็แพ้ไง มันก็ไม่ได้ปะ ไปขึ้นรถกันเถอะ งวีน เอาไหนดีทุกคน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาอันนี้ละกัน เขาจะหลับตาจิ้มมาทุกคน เรามองไม่เห็นอะตอนนี้ เฮ้ยสี สีชุดนี้ เออได้ ได้สติกเกอร์มา สติกเกอร์อีกแล้วทุกคน เราไม่คิดจะได้อย่างอื่นเลยเหรอ แค่ตังค์นะทุกคน เราอยากได้ตังค์อะ เฮ้ยเมล็ดธัญพืชดีเหมือน มีหมดยัง มี เกือบหมดเลย เอ้ย ทำไมได้ตัวนี้บ่อยจังเลยอะ เอาไปที่หนังสือแล้วก็ ตรงนี้ดาวมันอ๋อมันคือสบู่ เฮ้ย อันนี้ได้แล้ว แล้วก็จะได้ ตุ๊กตาหมี เอาไปทำอะไรอะทุกคน teddy bear หนึ่งเอารางวัลก่อน อ่ะอ่ะ โอเคทุกคน กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้นี้โฆษณามา โทษโทษโทษ ฮึบ ได้มาแล้ว เฮ้ยฝนตกมีใครอยู่ข้างนอกปะเนี่ย มี นั่นไง ทอมไม่เอา ทอมไปเล่นกีตาร์ไป พอมันมี พอมันมีหลายตัวมันก็ลำบากนี้แหละทุกคน เล่นกับตุ๊กตาหมีคืออะไรอ่ะ อ๋อ ซักน้อง น่ารัก ซักน้องด้วย ซัก อ้าว เพิ่มโคนแล้วก็ซักอะไรของน้องเนี่ย ไม่ซื้อนะคะทุกคน นี่มีคนอยากเล่นเปียโน มามาเล่นไป ฟุตบอล กีตาร์เป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะทุกคน <laughs> นี่เมื่อกี้เราเห็นกระต่ายเล่นน่ารัก โอ้โห หนู อุ๊ยอุ๊ยโทษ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  มาซื้อก่อน อันนี้ อุ๊ย เธอ เราได้อีกแล้ว ได้เมล็ดธัญพืช มีตัวไหนบ้างบ้างจะไปปลูกผัก อืม มาเลยน้องกระตุยอุ้ย เอาอยากอาบน้ำไป โอ้โห ตัวนึงอะ ไปเลยอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำได้สามคน ทุกคนเราดูโฆษณานะ ทุกคนเสร็จแล้ว ก็เหลือสามตัวที่เหลือเราก็จะไม่ดูโฆษณานะ เราก็จะเลี้ยงตัวนี้ไป แบคทีเรียต่างๆ ไม่มีใครว่างปลูกผักให้เราเลย เสียใจ เอาอะไรดีทุกคน เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ ยังไม่เคยมาฝั่งนี้เลย โอ้โห หมาน้อยกับทุกตัวแล้วมันมันสกปรกอย่างนี้ อันนี้เราจะไม่หลับตานะทุกคน อยากกดให้มันไวๆ จะได้พาน้องไปอาบน้ำต่อ เอาเพนมา เฮ้ย นิว นิวไหล นิวสองอัน ทำไมไม่นิวสามอันเป็นไรล่ะ ก็คงอาบน้ำต่อ โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ เมื่อกี้นี้โฆษณามา เฮ้ย อะโวคาโด เราไม่ชอบกินอะโวคาโดนะ ทุกคนเป็นเหมือนเราไหมว่า เราไม่ชอบกินอะโวคาโด มึน มึนต้องฉีดน้ำเกลือใส่ ไม่ใช่ เป่า เป่า เป่าหัว เว้ย โทษที เออ อย่าบอกนะอ่างพัง อะไรของพวกเธอ พวกเธอทำอ่างฉันพังหลายรอบแล้วนะ ฉันขี้เกียจ ดูโฆษณานะ เอ้ย ว่างปลูกผัก ปลูกผัก มาปลูกผักกันเถอะ เฮ้ ปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกผักนะทุกคน น้ำมีจำกัดด้วย งงมาก น้ำหมดแล้วทุกคน อู้ อยากคุยกับกระต่าย ก็คุยไปเลย ไปตัดต้นไม้ไป มีทุกตัวมีงานทำรู้สึกดีใจ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนละกันนะคะทุกคน